เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาจีเป้ารถบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ สวยสภาพดี แม็กสวยด้วยยางยังดอกหนาใช้ได้อีกยาว สีสันเงาฉ่ำรอบคันหน้าเดิมหลังเดิมบอดี้ดีครับ ไม่มีชนหนัก ภาษี 68 ครับ ภาษีเพิ่งต่อมาใช้กันได้อีกยาวครับ สีสันเงาฉ่ำภายในสะอาด เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น ห้องโดยสารสะอาดครับ พร้อมใช้ได้เลย เจ้าของ ขับใช้งานได้ปกติครับ สภาพดี เบาะหนังเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าครับ มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสให้ด้วยครับ ห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง เบาะหนังไม่ขาดครับ ห้องเครื่องเดิมๆเครื่อง VTEC นะครับ คันหน้าเข็บซ้ายขวาเดิมบ้าง ไม่มีรอยชนหนัก พิกัดดูรถอยู่อยุธยาครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ